สวัสดีค่ะ วันนี้มีนัดเดทที่แพลุงเจี๊ยบ
โฆษณาไป
แพลุงเจี๊ยบ อยุธยาบางไทร
บรรยากาศบรรยากาศ
วันนี้มากับคนดังนะคะ คนดัง
สวัสดีค่ะยุ้ยบางไทรค่ะ
ไป การ์ตูนบางไทร ตีกูซะหน่อย
ชมภาพบรรยากาศนะคะ
พี่มาแล้ว
มีห้องนอนห้องนอน
มาไปไปแล้วเขาบอกเรามาซะสายเลยจะคุ้มไหมเนี่ยบอกไม่เป็นไรหรอกไปกินไม่ได้ไปตกปลา
อันนี้ อืม
พี่ตกไม่เป็นพี่เอ้ย เฮ้ยนี่ไง
อันนี้มากับคนดังนะคะ
นี่มากับคนดังนะคะ
เดี๋ยวไปเอาไฟแจ็คที่ไหนมา
พี่เขาเอามาให้เมื่อกี้
ป้าแล้วให้ไปซื้อเพื่อตั้งห้าบาท
ก็ไปใช้บ้านเขาได้ปะวะ
ตั้งห้าบาท
เก๋ก่อนอ้ำ
อืมเอาคนดังคนดัง
มากับคนดัง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดังไฟ
คนดัง ดังไฟ
ดังไฟเหรอ
ดังไฟไง
เออ
ที่บ้านไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ ที่บ้านดีดนิ้วไฟก็ติดเลย
โอ้ ทันได้เบาแล้ว
ตูนตูน
อันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะคุณคุณน้อง
มีก็มีกุ้งแม่น้ำค่ะแล้วก็มีแซลมอนซาซิมิแล้วก็มี
กลัวกลัวป้ลาสวายก็จะมี
<laughs> โอ
คุยเว่อร์ไว้ก่อนก็มีซาซิมิค่ะจากปลาปลาน้ำลึกนะคะเพราะว่าอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะตอนนี้แล้ว
เออ อืม อืม
เจ้า
แล้วก็มีเมนูที่แซ่บเวอร์ค่ะส้มตำค่ะไปดูแม่ครัวค่ะดูแม่ครัว
เออ อันนี้แม่ครัวนะคะ
ส้มตำบางปะอิน เหรอ
เรามาตามอยู่บางไทร
เออแกเอาลงได้เลยลงเลยเออค่อยๆค่อยๆใจเย็นเดี๋ยวมันจะดับ หัวลูกมันก็เดือดใช่ปะ
โตนโตน
อ่ะพอแล้วก็ได้นี่มันก็อันนี้ค่อยเอาไปตักกัน วันนี้มีแจ่วฮ้อน ส้มตำ
ส้มตำ
อะไร นึกไม่ออก
ย่างย่าง อะไรย่าง
ย่างย่างซินลาย
<laughs>
ใช้แต่ใช้เสียใช้เสียสม ก็วิ่งไปไม่ได้
ไม่เอามันจะ
พักก่อน
พี่มัด
ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศ
ชมบรรยากาศนะคะ
พี่มัดลงไปไหนอะ
ที่แม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอบางไทรที่ แพลุงเจี๊ยบ นี่บรรยากาศเราต้องมานั่งตกปลาแต่เราไม่มีปลาให้ตกแล้วเราจะตกในถัง
โอ้
เพื่อจะเอามาย่างทำอาหารในวันนี้
ลงกระโดดลงไปดิ
กุ้งแล้วก็จะตกในถัง
อันลืมข้อมูลยา
มันไม่ท้าทายเราต้องตกในถังนะคะ
ลืมอยู่ไหน
อยู่ร้าน
ยังดอก
เออทำนี่ก็พอละ
เออ
เออ
บ่มีไผถาม เฮาก็ลืมเพิ่นก็ลืมเพิ่นพาจะไปเก็บของเพิ่นก็ลืม
นี่เสร็จแล้ว เอาแค่นี้แหละ
เราจะเล่นน้ำไหมคะ
ไปเอาดอกมา
แม่น้ำเจ้าพระยามันน่ากลัวแค่ไหน
เอา
ก็ไม่มีใครรู้ ใช่ไหมน้องการ์ตูน
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะน้องการ์ตูนไม่กลัว ไม่กลัว
นั่งลงนั่งลง
เขาจะเป็นเมคาอะไรปะ ที่มาขายอยู่แพร่นี่แหละ
อ๋อถามถามไหม
ลีด้วยลีเขาเอ่ยยังกอปะ
<laughs> กลับกลับ
กอกอลี่ลี่เห็นไหมเอ่ยยัง
เออ
เอาไป เฮ็ดเป็นน้ำซุป
ปาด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  กล้องจับทันเลยเร็วเอง
ที่ผู้ที่ซื้อหมูมา หิวนี่จะตาแบบ
เห็นปะ
ตาสมัยพักเนี้ยแบบต้องเรียนกันก็
ถ้าจบงานนี้คงมันมีคนมาติดต่อให้ไปสับมะกอนะคะ
นี้ยัง
จะเปิดโรงงานโรงงานรับจ้างสับมะละกอ
ได้น้ำแข็งมาบ่
มาดูบรรยากาศเพราะว่ามาถึงเที่ยงต้องทานข้าว ต้องรีบ เดี๋ยวแม่มารเห็น
ด้วย ค่ะเราก็ยังติดอยู่นะตอดอเนาะ
เฮ้ยเราเป็นคนดังนะ
ไม่ได้ดังขนาดนั้นดังไฟใช่ไหม
<laughs> ไอเนี่ย
น้ำมัน
ฟ้าร้องหรือเปล่า ตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป เอาลองลองเขาละเกนี่ล่ะเขาละเกเนี่ย
เดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์อีก
โอ้
อีหลี
อ๋อลงมาอย่างนั้นเหรอ
เออ ไม่เป็นไรอันนี้เอาไว้ กูลองในจะถอนหูเพลงนี่
โอ้ โอ้
คนให้ดี จะไม่สบาย เอาเพลงนั้นดิกูลองได้
เพลงอะไร เพลงอย่าง
รู้ว่าเธอ มีฝนตกไหมเธอสบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า
กิสกี้
มีใคร นี่คือการพักผ่อนจริงๆนะคะ การพักผ่อนของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันบางคนชอบช้อปปิ้งคือการพักผ่อนบางคนชอบนอนคือการพักผ่อนบางคนชอบ
เออ
ธรรมชาติ
กินเป็นการพักผ่อน หรือบางคน แอบไปงุบงิบเวลาพักผ่อน <laughs> ขอคำคมๆหน่อยสิ
เอาผม
ขอคำคมๆหน่อยการ์ตูน ขอคำคมหน่อยสิ
มีด
ฮะ
มีด
คำคมที่สุดก็คือมีด
<laughs>
บาดคอก็ตาย บาดบาดมือก็เลือดออกนะคะ
อันนี้ลูกสาวมั้งอันนี้ลูกสาว
ลูกสาวลูกสาว
ลูกสาวไปหาเมียแล้ว
สาวเจโหลหน่อย
เตี้ยเหรอ
เจโหลหน่อยที่รัก ดารามาเล่นอยู่บอกมันมีดารามาเล่นไหม
เขาไปไกลแล้ว
ไม่ธรรมดานะจ๊ะมาดูลีลาการเก็บกุ้งเนี่ยได้ไม่เบา
โอ๊ย
กุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาได้ยันหอยแครง
อืมลงไปงมเลยมา
ได้ยันปลาหมึก
เออเออ
มันมีที่ไหน
เออได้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 อันอีก
ได้ยันคอหมู
เออ
ไปเก็บดี
ที่แพลุงเจี๊ยบ
เดี๋ยว นี่ไหนวะ นี่ถุงถุงที่พี่ เอานี่หนีจากมาแหนมที่เย็ดก่อน
ๆแก๊สหนูไม่ปิดนะจะติดยากเดี๋ยวหนูตีลงมาให้
อันนี้จะทำกุ้งแช่ กุ้งอยู่นี่ กุ้งแช่เบียร์นะคะไม่ใช่กุ้งแช่น้ำปลา
จะว่าเมาบ่ชุงแช่เบียร์
ก็กินเลยเนี่ย
เต
กินทั้งเบียร์เนี่ย
<laughs> เมาตกแพ้เลย
มามามาถ่ายรูปรวมมาถ่ายมา
ไม่แพ้ไม่ตก
เอาทาน
ติดแล้วติดแล้ว
สูตรไม่ตายตัวมีอะไรก็ใส่ใส่ไป
เอานี่หมอ เราน้ำ เอาน้ำยังต้มมาที่เนี่ย
สวยทุกรูปเลยจ้า
เผ็ดจี๊ดได้ปะ
ยุ้ยหม้อ น้ำ
เผ็ดจี๊ดเลยอะ
น้ำขวดเนาะบ่
เออ
น้ำขวดมาดิ น้ำ
เผ็ดมากพริก
ไหนน้ำเปล่าอ่ะ
นั่นไงน้ำเปล่า
ปิดเออปิดไว้ไหนอาบแดดลูกฉันอาบแดด
เหี่ยวเลยบ่
เง่าเลยเหรอ
เอาจบแล้ว
ข้าวกินข้าวเหนียวไก่กันมาแล้ว
เดี๋ยว อยู่เป็น
ฮะ
ทำจนแพ้แตกอ่ะ
อ่า เมื่อกี้กินมาใส่ว่าอันห้ามเอ
เออ ส้มตำแพ้แตก
้ยอันทำเพราะมันกินแต่หมกหุ่งกูคักกูก็คิดว่าแซ่บที่ไหนได้ท้อง
เออเอากระดูกหมูมาใส่อันนั้นเนี่ยลืมใส่น้ำซุปเนี่ย
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
เนี่ยกระดูกหมูลืมใส่น้ำซุป กวายุ
เอาอียุยเดี๋ยวอี นักบ่
หวยก็ยากมันบ่หวย
นักนัก มาหยัง เข้ามาหยัง ว่า
ใส่เป็นเป็นแสบบ่
ออกโมงหนึ่งเอา
ไม่เป็นขอเทียมหน่อยเขาเห็นเขาก็เหลียวเห็นไหม ไปเทียมตำมะฮุงนะ
ตายเลยยี่อุ่มผัวมานำบะ ออกโมงหนึ่งยี่อุ่ม
หน่อยจะไหนนี่คือกัน
เอาเหรอ
เขาลงมาโซหนูหอน
กินไหม
เอาอุ้มเอาทานี่ให้เนี่ยทาแบบเปิ้ลๆเนี่ยต้องให้อุ้มสวยอุ้ม
ให้เบิ้งไว้ผู้ใดเป็นเป็นกุลสตรีเนี่ยนั่งตำมะฮุงเอ้ย
อาเมา
ทาแบบเปิ้ลๆยังเสร็จเอาเต็มตัวเลย
ยกให้อาเมาเลยคุณแม่พี่เลือด
เพราะว่านั่งคือหมูเข้าไปเลย
ขึ้นมานี่ถ้าแขกก็มาเตี้ย
ไทยให้แล้วนั่นน่ะอันคู่กับล้างเบียร์น่ะคือแห้งน่ะ
อ่าก็เป็นตาแซ่บแท้
อ๋อถ่ายรูป
ลักกี้
ลงสิ
ซิมซิมซิม
ทำให้มันสนิทก่อนหมกหุ่งมันเป็นตอนไง
เบ้าทำ
โอ้ย
น้ำลายไหล
เออไม้แตกแล้ว
อร่อยอร่อย
ซิมแม่ซิมแม่
ที่แม่พี่ไก่
ซิมซิมบาด
เผ็ดอยู่เด้
ใช่ไหม
คนไหน
พอหรือเปล่า พอหรือเปล่า
เออมันสื่อมาหน่อย ดีนะพี่สื่อมาอีก
ยังไง
เอาหน้าไม่น้อย
โอ้ย
เป็นไหน
เออเพชรแท้
เพชรดิ
เอา
เพชรจางว่ะ
เพชรจาง
พร้อมปลา
อีนี่บ่เข้มตัวนี้อีนี่มึงบ่เข้ม
เออเพชรจาง เอาเมา
เขาบอกใครกินเข้มเด้ มาอยากได้จังไหนบอกมา
อันนี้ผงชูรสไม่ต้องหลายเด้อเพราะว่าเขาปรุงมาแล้ว
บ่ได้ใส่แล้ว
ใส่น้ำตาลน้ำ
เออ
ใส่หน่อยเดียว
เนี่ย
อืม
ใส่แล้วน้ำตาลน่ะ
บอกพ่อแล้วสิ
มันจะหวานโพดบ่มากหวานเด้
แต่ว่ามันจางนะ
ลืมอหย่างวะลืมความอร่อยวะ
โอ้
ลืมความอร่อยมานำแหม
ความอร่อย นัวบ่นัว
มันก็เห็นหัวหนูอ่ะ
มาสิไม้เนี่ย
เอาซิมซิม
เดี๋ยวให้มันเข้ากันก่อน
มาแดกซิม
อ่ะ
มันตับเมื่อใดสิเมิดมาด
ได้ปะ
อืมแซ่บแล้ว
ตะกี้
แซ่บแล้ว
เออโอเค
อื ม
ผักนะ
แม่อ่านแล้ว